โอ้ยตายแล้วฉันต้องอยู่ ฉันต้องไปโรงเรียนเหรอเนี่ย ขี้เกียจชะมัดเลย คุณหญิงครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ค่ะ โอเคถึงแล้วแหละ โอเคไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ วันนี้ฉันมาแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย โอ้โห อืม อืม ไม่ธรรมดาละเนี่ย อืม ว่าแต่เพื่อนฉันหายไปไหนเนี่ย ก็มีเพื่อนอยู่นี่ หายไปไหนเนี่ย ลองไปดูก่อนละกัน เขาอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ สีชมพูก็สวยเนาะ สีนี้ก็สวย ฉันไปวาดรูปดีกว่า โอเคก็สวยนะ ทำไมขนตาข้างล่างฉันมันดูเล็กจัง เสร็จแล้ว โอ้ยสวยจังเลย ไปดีกว่า กลิ้ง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  ได้เวลาเข้าเรียนแล้วนี่นา แปลกแฮะเพื่อนฉันยังไม่มาเลย ไปเข้าเรียนดีกว่า ครูก็ยังไม่มาเรียนไปเถอะ เอ๊ะครูบอกว่า วันนี้ฉัน วันนี้ฉันต้องมาโรงเรียนคนเดียวเพื่อซ่อมซ่อม ซ่อมผลสอบ หรือว่าฉันสอบตก เฮ้ยครูได้เอาคะแนนของฉันกับเพื่อนฉัน ดูด้วย ขอดูหน่อยนะคะคุณครู อันนี้ของสนัดดา ได้ เจ็ดสิบห้าทับ ทับ ทับเจ็ดเอ๊ะ ทับ ทับเออแปดสิบ ก็เยอะอยู่นะ เอ๊ะ ขอดูของฉันหน่อย อ่ะของฉันนี่แหละ นางสาวธนัดดาฉันนี่เอง